สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ริมโขงที่เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ เรามาดูบรรยากาศสวยๆงามๆตอนเช้าริมฝั่งโขงที่เชียงคานนะครับ นี่บรรยากาศตอนเช้า อากาศสดชื่น อากาศดีมากครับ บรรยากาศตอนเช้าริมฝั่งโขงสองฝั่งไทยลาวครับ ครับนี่ก็เป็นจุดที่เขาจะมาตักบาตรพระตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวบ้านเขามารอใส่บาตรพระตอนเช้าครับ จุดนี้อยู่นอกถนนคนเดินมานะครับพอเราออกมาเดินชมริมฝั่งโขงด้านนอกครับ ไม่ได้อยู่ในถนนคนเดินครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าร่มรื่นสดชื่น อากาศดีมากครับครับสองฝั่งโขงครับผม